ครับขอสวัสดี เอฟ ซี บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวโต๊ะอาหารนะฮะไซส์ใหญ่ของทางร้านนะครับ สงสัยหรือไม่ว่านะฮะโต๊ะอาหารตัวนี้ทำจากไม้อะไรนะครับทำจากไม้สักล้วนๆนะครับ ตัวนี้ไซส์พิเศษ นะครับ กว้าง หนึ่ง เมตร ยาวสองเมตรห้าสิบนะครับนั่งนั่งประมาณ แปด คนเนี่ยนะครับนั่งได้สบายไม่แน่นเกินไปนะครับ ปกติเนี่ยเซ็ตเก้าอี้ แปด ตัวเนี่ยจะอยู่ที่ สอง เมตรนะฮะแต่ว่าลูกค้าเนี่ย ได้ อยากได้โต๊ะอาหารที่ยาวสองเมตรห้าสิบนะครับนั่งแบบไม่ต้องแน่นมากนะครับ เน้นลายสวยๆ งามๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะเราจัดให้นะครับ เก้าอี้นะครับนั่งสบายมากๆนะครับ นั่งพิงตรงนี้เนี่ยนะครับอ่าแทบได้อ่า อ่าบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับอ่ามีเก้าอี้อยู่ แปด ตัวนะครับ เป็นไม้สักล้วนๆนะครับ ไม้สักที่ผ่านการอบเรียบร้อยนะครับ งานสวยนะครับ งานดีนะครับ ลูกค้าท่านไหนเนี่ยนะครับ อยากได้โต๊ะสังสรรค์โต๊ะกินข้าวกับครอบครัวนะครับ ลองมาดูที่โรงงานศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ได้นะครับ เรามีของให้เลือก เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะโต๊ะอาหารตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยโต๊ะขนาดเมตรคูณสองเมตรห้าสิบเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เก้าอี้ตัวนี้นะครับ เก้าอี้ตัวนี้สวยนะฮะ เก้าอี้ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ คุณจะได้สัมผัสการนั่งนะฮะเก้าอี้แบบสบายๆนะครับ สบายหลังนะคะดีไซน์สวยๆนะฮะมาดูด้านหลังนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ฝากกดไลค์นะฮะ กดแชร์ กดติดตามเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่นะครับ ถ้าคุณอยากได้โต๊ะไม้สักสวยๆ อย่าลืมนึกถึงร้านเรา นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ